สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมฟองจากช่อง FONG Studio หนึ่งนะครับผมก็วันนี้มีของมารีวิวอีกแล้วนะครับผมก็เป็นของที่ผมได้สั่งมาจาก Shopee นะครับผมซึ่งของชิ้นนั้นก็จะเป็น สายชาร์จนะครับสายชาร์จ Type C to Lightning นะครับผม ก็เอาไว้ชาร์จ iPhone นะครับผม ซึ่งราคานี่ถูกใจมากนะครับราคาประหยัดมากนะครับผม ก็เป็นของที่ถือได้ว่าก็มีมาตรฐานนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Fast Charging นะครับผม Data Cable นะครับผม นี่นะฮะ Specification นะครับผม Output ออก สาม แอมป์นะครับผม ยี่สิบ วัตต์นะครับผม Material ก็คือ Brick Fabric เนี่ย Fabric นี่ครับประมาณนี้ครับ มันเป็นสายถักนะครับผมแล้วก็ความยาวนะครับจะอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับผม Standard วาย ดี ทับ T นะครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งขีดสองพันเก้านะครับผม บริษัทนำเข้า Shenzhen eloop นะครับ ยี่ห้อ eloop นะครับผม เทคโนโลยี ซี โอ แอล ที ดี นะครับผมนี่ที่อยู่ของเขาก็ผลิตที่ ประเทศจีนนะครับผม Made in China นะครับผมก็มีมาตรฐานรองรับตามนี้เลยนะครับผม นี่ ตัวกล่องเขาก็ ทำมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ หรูหรามากครับแต่ว่าก็โอเคนะครับเป็นกล่องแบบนี้ Orsen นะครับ by eloop นะครับผม นี่ครับตัวสายก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันมีหลายสีนะครับผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับผม นี่นะครับเป็นแบบ พี ดี Support พี ดี นะครับผม Fast Charge นะครับผมยี่สิบวัตต์ Lightning Cable พันมิลลิเมตรก็คือหนึ่งเมตรนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับผม แกะออกมานะครับกล่องเขาก็จะแบบเปิดได้นะครับ เปิดแบบ ขึ้นนะครับนี่ นี่นะครับ นี่จะเป็นกล่องใส่แบบนี้เลยก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ตัวสายก็แบบนี้ครับ สายถักนะครับสวยแล้วก็รัดมาด้วย เก็บสายแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจะใช้งานแล้วก็แกะออกนะครับผม สายก็หนึ่งเมตรนะครับผม ตัวหัวชาร์จให้ผมให้ดูหัวชาร์จ นี่นะครับหัวชาร์จ ก็จะสกินคำว่า orsen นะครับผม นี่นะครับ ตัวสายเป็นสายถักนะครับอย่าง ดีนะครับผม อืมอันนี้ก็เป็นหัว Type C นะครับผม นี่นะฮะ ซึ่ง มันจะชาร์จดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็ เอามาลองชาร์จกันดูนะครับ แต่ว่าผมจะสลับเครื่องถ่ายนะครับ เพราะว่า กล้องที่ผมใช้ถ่ายนะครับ ก็เป็นกล้องจากโทรศัพท์ iPhone สิบสอง นะครับผม ผมก็จะเปลี่ยนจาก iPhone สิบสอง เป็น Android ครับโทนสีหรือ skin tone มันก็อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันชาร์จเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่จะเป็น iPhone สิบสอง นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะเอามาลอง ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ ต้องเอาสายของเดิมของ สายชาร์จของ Apple ออกก่อนนะครับ สายชาร์จของ Apple ก็จะเป็น Type C to Lightning นะครับ นี่ก็จะเป็นสายชาร์จของแท้นะครับ จากอะแดปเตอร์ของแท้เลยนะครับ ผมก็จะเอามาลองดูนะครับ ว่ามันจะชาร์จได้ไหมนะครับผม โดยการเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับผม กับอะแดปเตอร์ของแท้นะครับผม นี่นะฮะ สายชาร์จจาก orsen นะครับ eloop นะครับผม ผมก็ จะมาชาร์จให้ดูเลยนะครับ นี่นะฮะ ปั๊บเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ ชาร์จแล้วนะ นี่ฮะเสียบเลย เข้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเปอร์เซ็นต์นะครับว่า มันจะขึ้นไวเหมือนกับของแท้หรือเปล่านะครับผม นี่นะฮะ ดูจาก เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าขึ้นแล้วหนึ่งนะครับ จากสามสิบเจ็ดเมื่อกี้นี่นะครับใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับก็แป๊บเดียวนะครับผมก็เป็น fast charge เนาะ สามสิบแปดแล้วนะครับต่อไปก็ รอนะครับ อ่า ขึ้นแล้วนะครับก็ค่อนข้าง ชาร์จไวครับเหมือนสายชาร์จของแท้นะครับผม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลาดูนะครับ ภายใน ภายใน ชาร์จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะใช้เวลา ใน ในการชาร์จเท่าไหร่นะครับ เริ่ม จับเวลาเลยนะครับผม เราจะมาดูนะครับว่า จาก สี่สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ เวลาในการชาร์จนะครับ จากตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จ ห้า นาทีกับอีก ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ ก็คร่าวๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็เทียบเทียบเท่ากับสายชาร์จของแท้นะครับผม นี่นะฮะ สายชาร์จ Orsen นะครับผม by eloop นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่ ก็สามารถใช้ได้กับอะแดปเตอร์ ของแท้นะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ สายชาร์จนะครับ อ่า Orsen by eloop นะครับผม นี่ ก็สามารถเข้าไปหาดูกันได้ที่ ร้านค้าออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับผม ราคาของ เจ้าสายชาร์จตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าบาทนะครับผม ประมาณ แปดสิบเก้า หรือเท่าไหร่นี่แหละ ก็รวมค่าจัดส่งแล้วก็ตกอยู่ประมาณ ร้อย กว่าบาทนะครับ ร้อยนิดๆนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ราคานี้ก็หาแทบจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่า ถูกและดีนะครับ อีกอย่างเป็นสายถักด้วยนะครับผม ถึงสวยงามนะครับ แล้วก็มีที่เก็บสายให้นะครับผม สายก็ยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIO หนึ่งด้วยนะครับผม ไว้มีของอะไรดีๆ เดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ